เห็นว่าเฮ็ดเองเลยแมันบ่หลวงตานี่อันแบบเป็นธรรมชาติของเพิ่นเอง
เป็นธรรมชาติของเขา
เบิ่งค่ะพี่น้องแต่บันไดก็ตกกระแต่งไว้ให้คนมายางเด้อค่ะพี่น้องเด้ออันนี้ธรรมชาติตกแต่งค่ะพี่น้องค่ะ ธรรมชาติตกแต่ง อืม อืม
พระอุทยานนี่
ค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เพราะว่าแล้วก็ท่านเขาสิว่า ขาหำหดทุกคนไปด้วย
ฮะผาหำหดติหลวงตา
ขาหำหดทุกคน
ภูผาหำหด
ไปใกล้บ่ได้
อืม
เออ
น้ำสิโตนลงแม่
อืม
นั่นคนตามตามนี่ละ
นี่มันใส่เขาเจ้าเบิ่งในเครื่องด้านหลังถ้ำนี่
อืม
อันนี้มันเขาก็มาเก็บอึ่งทับอึ่งจับถู
โอ้อึ้งหลายบ่หลวงตา
หลายกับปูเย็นหลายถึง
อึ่ง
อืม
จับอึ่งจับเขียดจับ
โอ้
คนไหน
โทษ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 
โอ้ไหลไปต้องหุ่นละ
โอ้ สูงสูงสูงพี่น้องสูง
ไปตัวตะทุวัดเท่ากัน
หัวใจฮักวาบเลย
อืม
เออมาตะมูบักเนี่ย
ใจยังบอกไปส่งอยู่
ไปแล้วหาหินโยดลง
แม่
นี่คือบอกลูก
ไทยมันสิเป็นอหย่างก็จับกันไม่ไทยไป
โอ้จะอยู่
เอ้ยมาท่า
เฮ้ย
เออ
มึงใกล้ๆ
มาท่ายินหยอดลูกถือว่าได้ห่วงจะท่าซ่านเหรออาจารย์
หมุนเที่ยวไปเลย
โหนไข่เติมมันอยู่
แต่ว่ากติหาเดี๋ยวมาเก็บหัวไว้อีดอก
ขาอ่อนเหรอขาอ่อนเหรอ
อืม เนาะ
อาทิตย์มัน
อืม มากันคนยางมากันค่ำกันคืนนี่เนาะลุยปึดลงเลย
ก็นั่นแหละนั่นแหละ
เนาะยามมาส่อง
ตกตูนแห้งทีนี้เต่าเต่า
อืม
โอ้ยกุดนะ
นี่
ยามเฮาบ่หูจักเนาะ
บ่ อืม
เผลอโตนลงเฮ็ดจังได
ที่เอาลื้อเอา
บ่มันต่ำๆนะ
นี่เฮ้ยมึงนี่
ที่ลื้อเอาน้ำบักจับซุ้มนี้มาอ่ะ
อืม
ขาลูกอ่อนแล้ว
นั่นไปยี่ดอก
อืม
ขายเลยอ่อน
เบิ่งจังซี่บ่อ่อนนี่ต้องเบิ่งข้างล่างนี่เฮ้ยขนลุก
เออ
อืม
เออ มันอันไม่อันนี้มันไม่ตัวนี้ยังก่อยัน
เดี๋ยวก่อน
เนี่ย มัน
อันนี้ต้นอันต้นพันงาครับ
ต้นพะงาตินี่
แม่น
อืม
ว่าแม่นอันสังกะลีติ
บ่
โอ้พันงาแบบนี้ก็มีเนาะ
นี่ต้นพันงา
อืม
เบิ่งอีกก่อน
มันพันงาแบบนี้กลมๆ
แต่ว่าดินที่นี่ในท้องเพิ่นน่ะในท้องถ้ำ
เออ
หึเสียงหยังฮ้อง โอ้
โอ้นมกำลังห้อง
นกนกขัว
อืม
เดี๋ยว
เนี่ยอาจารย์ได้นี่อยี่นี่เม็ดนึงนี่
อันใดอาจารย์
มันเป็นนั่นเม็ดประคำมันแก้วมรกตอยู่นี่
โอ้
ได้ไปลูกหนึ่ง
อืม
ไปฝังไว้อยู่ในไม้กันเท่าอันของหลวงตาอยู่บ้านคำเมย
อืม
นี่ได้ทิมอยู่นี่
เออคันหายเบี้ยครับ
ก๊อกแกสูบอาจารย์ก็ได้ได้ก๊อกแกสูบโบราณได้มันจะถึง
อืม แบบย่างธุดงค์สิบ่อาจารย์
มันเป็นก๊อกแกสูบไปโบราณไปยาสูบ
อื ม
เป็นของของโบราณเป็นพันปีอันนี้นี่มันเป็นแก้วมรกตในลูกหนึ่ง
ค่ะ อืม
เขียวเขียวคือพระแก้วมรกต
อืม
มื้อนี้เพิ่นมาโปรดภัยวะ
ท่านอาจารย์ติ๊กก็ได้ตัว
อืม
อาจารย์ติ๊กก็ได้นั่งสมาธิ ล่างตรงนี้เลย
โอ้แต่ว่าอันนี้มันก็เป็นคือจังอยู่ตารางเลยเด้อาจารย์มันสิเป็นแบบบ่บ่แข็งแรงแม่นตรงเข้าไปจับข้างใต้เห็นบ่ผุผุออกไป
จังว่า แต่ว่ามันมีมันมีหินนะ
ห้อยคนแปดศอกจำได้อยู่บางพูนมาหาหน่อไม้ไปใส่งานงานประปา
อืม
ก็ได้ได้ได้ห้อยหนึ่งมีเห็นสองห้อยแต่ว่ากลับกลับไปเอาอีกห้อยหนึ่งบ่เห็น
อ๋ออาจารย์ให้ได้เอาไปเมื่อ
ก็แบกเมื่อเลยเนาะแบกทั้งลมทั้งยางเลย
<laughs>
ห้อยคนบักใหญ่เนาะ
เออ
ลูกหลานเพิ่นเนาะ
อืม
เพิ่นก็ให้กันเนาะ
โอ้
เพราะว่าน้ำย่ำน้ำมามันมาไหลมันเต็มห้อง
โอ้มันมันทะลักทะลักลงมา
มันสิมาโตนลงพี่แล้ว
โตนลงผีเบิดเลย
เป็นตาย้านเลยดิต้ม
แล้ว
ต้มพุ่นนี่
ตั้งแต่พุ่นแหละตั้งแต่หนทาง
อืม
น้ำพุเนาะมันไหลแห้งมาเป็นเต็มมือมันก็โตนลงหน้าผานี่
ทางเขาวัดสิลงมานี่เบิด
ค่ะ
ทางทางเขาวัดพุ่นมาสิเบิดน่ะ
อืม โอ้มาเฮามายืนอยู่จังซี่ค่อยรู้ว่าอยู่สูงแฮงเนาะอาจารย์เนาะ
นี่จ้อยตัวเก้านี่เนาะ
อืม อืม
เบิ่งเป็นยังหม่องนี้มันเฮ็ดเป็นสั้นเป็นสั้นไป
อืม
เขาเป็นผู้สูงภูเขาสูง
วงกลมให้เลยบ่อาจารย์
อืม
ภูเขาสูง
นี่เล่าเล่าออกกองต้นนวล
อ๋อเลขเล่าเด้อพี่น้องเด้อห้าหนึ่งหนึ่งเลขเล่า ลองเอาไปแนมเนาะพี่น้องเนาะลองเอาไปแนมเบิ่ง ค่ะห้าหนึ่งหนึ่ง
ว่านั่นสวดมนต์
เอาไปรุ่นอยู่หันได้รุ่นอยู่ต้นไทรเฮาบ่ได้
อืมอืม
ถามจนเจ้า
พระพระฤาษีเพิ่นอยู่นั่นล่ะ
นี่
เพิ่นมาหา
อืม
เมื่อวานเมื่อวานเมื่อวาน
ค่ะ เพิ่นมาวางใดก็ฤาษีเพิ่นวางใด
ที่เพิ่นอยู่ เพิ่นอยู่ในใน
เพิ่นว่าอันนำมา
อืม
<coughs> เบิ่งมาเบิ่งหมองอยู่หมองเจ้าคือเพิ่นอาจารย์มาเนี่ยเพื่อพามานี่ล่ะ
ค่ะ อืม
ก็บ่คิดว่าเพิ่นสิมาเด้ก็ได้
ค่ะโอ้
สิได้มาซอยพะนะ
ค่ะอืม
เออสิได้มาซอยซั่นเนาะ
อืมอืม
อืมเพิ่นว่า
โอ้มันสิได้บุญสัมพันธ์กันนี่บ่เนาะหลวงตาเนาะ
เอออยากนี่ล่ะ
คิวเบิ่งดวงนี่ก็บ่บ่แม่นน้อยเด้นี่หลวงตาคิวเบิ่งดวงนี่ อ่ะผู้ลางคนมันก็ว่าแอดอันหลวงตาไม่มีค่าครูค่าคายดูให้หน่อยว่าซั่นว่า อ่าพ่อนอ่า
ทีนี้มาแต่ไหน
อ่าลูกก็เลยบอกว่า อันหลวงตานะบ่เอาค่าค่ายดอก แต่ว่าแอดมินไปหาหลวงตานะไปกลับหาร้อยโล <laughs> มาแต่พ้นวิสัยหลวงตา
เออเออเออพันวิสัย
ค่ะ ก็เลยบอกว่าโอ้แอดไปหาหลวงตาเฮาก็ โอ้บ่เคยไปอันนั้นพระเพิ่นซื่อๆเด้อซั่นดอก
ลูกหลานก็อยู่บ้านท่าไฮโศก
อืม
อ่าตำบล
ค่ะนี่แหละค่ะพี่น้องครับกก อืมกกกอกใหญ่นี่นะคะทำกกกอก
มาจะไม่รู้
โอ้ห้าสามไว้หลวงตา โอ้ยบ่แม่นเจ็ดสามหรือห้าสาม
ตาเบิ่งดู
เอา เบิ่งซอยกันพี่น้องค่ะ เอาถ้าให้ลูกให้หลานถืองวดนี้ลูกหลานสิเอาผ้า เจ็ดสีมาให้เด้อ
เอามือแล้วนะ
มาบูรณะวัดว่าอารามซอยหลวงตาพร้อม เอา เอฟ ซี แฟนช่องผู้ใดเห็นอยู่ไสก็ให้เบิ่งซอยกัน เนาะเพื่อเป็นจังบุญของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ
เออ เป็นมากอยู่นี่บ่ธรรมดานี่พูดมาก
กอดบ่หุ่มนะคะพี่น้องเด้อ
โอ้ยกว้านนี่เป็นมาก
อืม กอดบ่หุ่มเพราะว่าใหญ่แห้งต้นใหญ่ ถ้ำกกกอกค่ะพี่น้องค่ะ
เทพนิมิต
อืม
อ่าเทพมาเปิด
อืมค่ะ
เด็กมาก
ค่ะ
เลยเอาตามนิมิตของ
โอ้
พระเทพมาก
ถ้ำกกอกวัดถ้ำกกอกเทพนิมิต อืม
เทพนิมิตก็หมายถึงว่าปีนั้นเทพพระเทพสุดาเลยเพิ่นมา
อืม อืม อืม
มาเปิดโรงเรียน
ค่ะอืม
โรงเรียน
เอาพี่น้องคะเนี่ยได้บ่เคยเห็นก็สิได้เห็นละเฮา เบิ่งแอดได้ มันเป็นเหลื่อมๆยุ่มๆยับๆนี่เนาะค่ะแอดว่าขอหลวงตาเมื่อบูชาเด้อนี่ จังมันอีหยังดอกค่ะพี่น้องค่ะเอาอย่าขอ ขอหลวงตาแล้วพี่น้อง หลวงตาว่ามันเป็น ธรรมศาสตร์พี่น้องค่ะ อืม
ธรรมชาติเป็นที่
อืม เดี๋ยวสิไปล้างก่อนพี่น้องสิส่งเป็นตะเหลื่อม
เรียน นี่เด้
อืม
เขาก็ดูตรงทำลายหลักฐาน
อืม โอ้ค่ะ
หลักฐาน
อืม นี่แบบมีน้ำให้ว่าน้ำนี่ค่ะถ้ามีโซลาร์เซลล์กับมีไดอัน
นี่เรื่องกัน อ่าใช่เลย
ใส่ก็คือใส่ได้เลยเนาะหลวงตาเนาะ
ใช่เลยถ้ามันบ่เบิดวะ
ค่ะ
ถ้ามันเบิดก็คือเบิด
ค่ะ
อ่าฝุ่นเนี่ยย่ามมันมีฝุ่นหรอวะล้นนี่นี่
อืมค่ะ
ย่ามฝนล้นแค่ๆนี่นี่
ค่ะ
อ่าหลังแต่ว่าอันนั้นบ่มีสองทอ
อืม
มีซ้อนนี่กระจอย
อืม
แต่มันอยู่สูงบ่มีน้ำ
โอ้
บ่มีน้ำเลยนี่
อืม
นี่ มันก็ลองรับไป
อืม อืม
แม่อยากแกะ
หนูเป็นคนหนูเป็นคนอุบลจ้ะแต่ว่าหนูมาทำงานกรุงเทพค่ะ
เออ โอ้ก็ฟังเสียงกันรู้แล้วว่าคนอุบล <laughs> เออ เอาอยากจะให้หลวงตาช่วยหยังก็บอกมา เออพอช่วยได้ก็ช่วย
อันนี้หนูหนูอยากถามมาอัน
เออ
ช่วงนี้หนูหนูจะเป็นจังไดบุอัน
เออเป็นยังไงบ้าง
บ่มีแต่เรื่องรถกระโลนชน
เออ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 อืม
แต่ที่เนี่ยหนูก็อยากถามหลวงตาว่า
เออมันเป็นยังไงบ้างที
หนูสิหวยวันที่สามสิบนี่หนูสิถูกหวยบ่
เออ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 เอา
อืม
ได้
จ้ะ
มีความหวังเลย
เอาถ้าเกิดพศเท่าไหร่
อืม
ค่ะ
มีแต่คนบ้าเลย
เกิดพศสิบสี่จ้ะ
สิบสี่สอง เออมีความรู้อ่า อ่าเรียนจบชั้นปริญญาไหนแล้วปริญญาโทบ่แต่ปัญญาดีนะปัญญาหาสามารถหาเงินหาทองได้ดีแต่ก็ ก็ไม่เป็นไรนะอืม แต่ลำบากสักหน่อยได้แต่หา
ค่ะ
เอาบ่ต้องทำโอก็ได้ดอกนะ ตามแต่ยังเวียนกับพ่อบ่ต้องไปทำโอก็ได้
ค่ะ
อ่าพ่ออยู่ปะ
อ้าวคืออย่างค่ะหลวงตา
ฮะ
บ่เฮ็ดแม่งบ่มีเงิน
ฮะบ่บ่บ่มีเงินเพราะว่ามันอ่าบ่ถึงลำบากปานนั้นนะ เออมัน
อืม
บ่ถึงกับที่ลำบากปานนั้นเพราะมันก็สิมีมาดอกเพราะว่าปัญญาเฮาใส่ปัญญาเอา เออเข้าใจบ่ใส่ปัญญาพลิกแพลงเอาเออทำมาค้าขายอย่างอื่นเราบ่ต้องไปทำงานโอดอก
ค่ะ
เพราะว่า
ค่ะ
ดวงเฮาบ่ถึงปานนั้นบ่ถึงลำบากปานนั้นทำกรรมนำเวียนกับพ่อ
อ๋อ
พอใส่ปัญญาเอาเออเอารับเขามาขายรับเขามานั่นก็ได้
ค่ะ
เออบ่ต้องทำ
ค่ะ
เพราะว่าปีคุณเฮาบ่ต้องลำบากถึงขนาดนั้นดอก อ่าเบิ่งเด้อบัดนี้เด้ออ่านี่เด้อบัด
ค่ะ จ้า ค่ะ
อ่าปัญญาสองอืมแต่บ่มีเงินมาเกิดจักบาท แล้วก็ความลำบากหนึ่งอ่าถือว่า
ค่ะ
แต่ว่าการกินอยู่เด้อถ้ามาทางธรรมะน่ะได้ดีที่สุดแล้ว อ่าอ่าถ้ามาอ่ามาทางธรรมะเฮ็ดน้ำวัดน้ำว่าล่ะพูดง่ายๆเออเฮ็ดน้ำวัดน้ำว่าทำบุญทำทานนี่ที่ดีที่สุดประการก่ออาชีพการงาน วันเอาไปอืมก็ที่มีอยู่มีกินดอกอ่าหรือจะ
เอ้ามันยังคือเป็นตะไคร่แดงหรือไข่ยาบ่
อ่าเหลืออยู่เหลือกินดอกอืมบ่ยากดอกอืม
ไข่แดง
แม่นบ่จ้ะ
เพราะว่าพระเพิ่นก็ซอยนะ
ไข่หอมมันเอิ้น
อืม
อ่าเอาละบัดนี้ เบิ่งเด้อบัดนี้เด้ออืมที่เบิ่งว่าปีนี้เป็นจังไดมันเป็นหยังคือจังทุกข์จังยากต้องลากลำบากแท้เออแม่นบ่ล่ะ เออเพิ่นสิถูกหวยรวยเบอร์นำเพิ่นบ่ว่าติอืม เอาเบิ่งเด้อบัดนี้เด้อ <coughs> คศสองพันห้าร้อยสิบสี่ สี่ <coughs> อ่าสี่ สิบสี่อืมลบสิบเจ็ดเดี๋ยวเท่าไหร่ เออสิบสี่ลบสิบเจ็ดเดี๋ยวเท่าไหร่
อาจารย์จ้ะ
ว้าย
เหลือสาม
โอ้แล้ว สิบสี่ลบสิบเจ็ดจ้ะ
เหลือสาม
เดี๋ยวสิบสามสิ
สิบสี่ลบสิบเจ็ด
เหลือสาม
เหลือสาม
เดี๋ยวสาม
เท่าไหร่
เหลือสามหลวงตา
เอาเดี๋ยวสามเนาะเอาสี่ลบเจ็ดเดี๋ยวสามเอาเดี๋ยวนี้เอาห้าสิบสามเนาะ
สี่ลบ สิบเจ็ด
บ่
เอาห้าสิบสามเกิดเอ่อเดี๋ยวว่าท่านเต็มเด้อ
แม่นบ่
ค่ะค่ะ
พุ่นละฮอดเดือนแปดพุ่นละเลยเดือนฮอดเดือนแปดวันที่หนึ่งพุ่นละจังสิเต็ม อ่าเลยต่อไปหาฟังบาดนี้สิเฉลยให้อืม <coughs> อ่าช่วงนี้ก็ลำบากจังน้อยเด้อแต่ก็สิมีผู้ซอยอยู่ดอกอืม อ่าอาจจะแอดมินอาจสิซอยก็ได้ดิ
อืม
<coughs> อ่า
อะไรนะคะอันยังกว่าค่ะ
อ่า อ่าลำบากจังน้อยอ่าบ่ละจังน้อยลำบากอีหลีพุ่นล่ะ เออ
เอา
อืม แม่นบ่ล่ะ อ่าอ่าแต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกมีผู้ซอยเหลือเกื้อกูลอยู่ดอก เอออืม วันต่อไป อ่า
จะได้โชคนำแอดมินบ่ล่ะปู่
เออก็นี่แหละจะขาแอดมินซอยก็สิได้เพราะว่ามันเพิ่นซอยเต็มที่นะเพื่อนเพื่อนเนี่ยนะ เพื่อนเพื่อนอาจจะซอยเต็มที่อยู่แล้วว่าเราสิเอาบ่ อ่าเราสิโอเคบ่เฮานี่สิเอาบ่คันเขาว่าสิให้ คันเขาว่าสิให้กันเฮาเอาก็ได้ คันเขาว่าสิให้เฮาบ่เอาก็คือบ่ได้ เข้าใจบ่บัด
ค่ะพี่น้องป้องไปค่ะสำหรับตัวดีตัวเด็ดนะคะฝากตอนนะคะเลขรับวงในนะคะพี่น้องคะงวดที่แล้วเขาเทิงห้าเจ็ดเขาเทิงแปดหานะคะพี่น้องเด้อสำหรับเลขชุดนี้เนาะค่ะงวดนี้เพิ่นได้ส่งมาให้นะคะพี่น้องคะ เพื่อที่สิให้ เอฟ ซี รวยยกช่องไปน้ำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะรวยยกช่องเนาะค่ะพี่น้องเด้ออันนี้ก็เป็นความเชื่อความศรัทธาส่วนบุคคลเนาะค่ะพี่น้องเด้อผู้ใดมักก็จัดไปน้ำเพิ่นผู้ใดบ่มักก็ผ่านไปเนาะค่ะแต่ถ้าที่แน่ๆนี่งวดที่แล้วนี่เขาทั้งล่างทั้งบนค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะงวดนี้เพิ่นให้วิ่งสองนะคะพี่น้องค่ะสองมาแห้งค่ะสำหรับสายเมอยสายแลนเนาะค่ะมักออกกำลังกายก็ลงทุนได้เลยเนาะค่ะ สองนะคะพี่น้องค่ะเด่นที่สองเนาะค่ะ ค่ะจับคู่เพิ่นกะสองห้าสองเจ็ดสองเก้าค่ะพี่น้องค่ะสองห้าสองเจ็ดสองเก้าเน้นสองเจ็ดค่ะพี่น้องค่ะ เอาค่ะบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดเด้อค่ะพี่น้องเด้อชี้แนะแนวทางเท่านั้นถือผิดอย่าว่ากันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะฝากไว้แนมพี่น้องค่ะฝากไว้แนมฝากไว้พิจารณาเนาะค่ะเพื่อตรงจิตตรงใจกับจับจวดจวดแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงสู้ขู่สุขคนค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีจ้า